สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ เราก็มาเรียนเกี่ยวข้องกับ คาบวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะครูก็จะมี สิ่งที่น่าสนใจนะคะ มาให้น้องดูเกี่ยวข้องกับ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบแรกของหน่วยการเรียนเรื่องเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศกันครับ เอ แล้วเราจะให้ใครมาช่วยให้ความรู้ในเรื่องนี้ดีกันนะ น้องๆคิดว่าควรเป็นใครดีครับ เรื่องเกี่ยวกับอวกาศแบบนี้ เราคงต้องให้พี่นักวิทยาศาสตร์ ช่วยอธิบายให้เราฟังแล้วล่ะครับ น้องๆพร้อมจะไปหาพี่นักวิทยาศาสตร์กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหาพี่นักวิทยาศาสตร์กันเลยครับ สวัสดีครับพี่นักวิทยาศาสตร์ อ้าว สวัสดีครับ วันนี้มาหาพี่ถึงที่ แสดงว่ามีเรื่องสงสัยอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะครับ พอดีวันนี้น้องๆเขาอยากรู้เรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นพอดีเลย ไหนๆก็มาถึงนี่กันแล้ว พี่จะพาทัวร์สถานีอวกาศ พร้อมกับอธิบายให้น้องๆฟังเองนะครับ เอาล่ะครับน้องๆ ก่อนอื่น น้องๆต้องรู้จักความหมายของคำว่าเทคโนโลยีอวกาศก่อนนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีอวกาศก็คือ การสำรวจสิ่งต่างๆ ที่อยู่ทั้งในโลกและนอกโลกของเรา น้องๆรู้ไหมครับว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีอวกาศได้มีการพัฒนาไปมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อน ทำให้ทุกวันนี้มนุษย์เรามีความรู้ใหม่ๆมากขึ้น และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนี่เอง ที่ทำให้มนุษย์สามารถสร้างอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์ เพื่อสำหรับศึกษาดวงดาว และต่อมายังสามารถสร้างจรวดเพื่อส่งดาวเทียม และยานอวกาศออกไปสู่อวกาศได้อีกด้วยนะครับ เอาล่ะครับ พี่จะพาน้องๆ ไปศึกษาเทคโนโลยีอวกาศกันนะครับ เทคโนโลยีอวกาศชิ้นแรกที่พี่จะแนะนำให้น้องๆรู้จักก็คือ กล้องโทรทัศน์ครับ กล้องโทรทัศน์เป็นเครื่องมือที่ใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้า ผู้ที่พัฒนากล้องโทรทัศน์ และนำมาใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้าคนแรกก็คือ กาลิเลโอ กาลิเลอีนั่นเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าเรายังมีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่อยู่นอกโลกอีกด้วยนะครับ กล้องนี้มีชื่อว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล โดยเป็นกล้องโทรทัศน์ที่โคจรในวงโคจรของโลก ซึ่งกระสวยอวกาศ Discovery นำส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยกล้องจะใช้พลังงานจากเซลล์สุริยะที่ปีกสองข้าง เพื่อเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้งาน ซึ่งกล้องจะถูกควบคุมการทำงานจากบนพื้นโลก และส่งข้อมูลกลับมาที่ศูนย์ควบคุม เพื่อศึกษารายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าได้กว้างไกลกว่าเดิม เพราะกล้องฮับเบิลสามารถส่องไปได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีแสง และต่อไปพี่จะพาน้องๆไปรู้จักเทคโนโลยีอวกาศอันต่อไปกันเลยนะครับ น้องๆเห็นเจ้าเครื่องที่ตั้งอยู่ตรงนั้นไหมครับ นั่นคือยานอวกาศจำลองนั่นเองครับ ยานอวกาศคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อส่งออกไปสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศ โดยยานอวกาศนั้นจะมีนักบินอวกาศขึ้นไปด้วยหรือไม่มีก็ได้ สำหรับยานอวกาศที่ไม่มีนักบินอวกาศขึ้นไปด้วยนั้น จะมีศูนย์บังคับการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับเอาล่ะครับ เรามารู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศอีกหนึ่งอย่างกันนะครับ ระหว่างที่น้องๆมาหาพี่นั้น น้องๆสังเกตเห็นอะไรที่นอกสถานีอวกาศไหมครับ เราลองเดินออกไปที่นอกสถานีอวกาศกันดูนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ จรวดที่ตั้งอยู่ตรงข้างๆสถานีอวกาศนั้นน่ะ มันมีขนาดเกือบเท่าของจริงเลยนะครับ จรวดที่น้องๆเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นจรวดที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นพาหนะที่จะนำยานอวกาศออกไปนอกโลกครับแต่การที่สร้างจรวดเพื่อพายานอวกาศออกไปนอกโลกแต่ละครั้งนั้น ทำให้สูญเสียงบประมาณมากมาย เพราะว่าจรวดนั้นใช้งานได้เพียงครั้งเดียว ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก จึงได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีชิ้นต่อไป เพื่อมาทดแทนจรวด จะเป็นเทคโนโลยีอะไรนั้น เรากลับเข้าไปข้างในสถานีอวกาศกันดีกว่าครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่เทคโนโลยีที่มนุษย์ได้สร้างมาเพื่อชดเชยข้อบกพร่องของจรวดแล้วนะครับ ที่น้องๆเห็นอยู่ด้านข้างพี่ตอนนี้ก็คือกระสวยอวกาศจำลองนั่นเองครับ กระสวยอวกาศเป็นยานอวกาศชนิดหนึ่ง พัฒนามาจากจรวด เนื่องจากจรวดเป็นพาหนะที่ใช้งานได้เพียงครั้งเดียว นักวิทยาศาสตร์จึงได้สร้างกระสวยอวกาศที่สามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกกับอวกาศได้หลายครั้ง เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณในการสร้างจรวดยังไงล่ะครับ และตอนนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วส่งไปโคจรรอบโลก โดยอาศัยแรงดึงดูดของโลก ส่งผลให้สามารถโคจรรอบโลกได้ในลักษณะเดียวกันกับที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เพื่อใช้ทางการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ทีนี้ก็มาถึงเทคโนโลยีอวกาศอย่างสุดท้ายที่พี่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือ สถานีอวกาศครับ ซึ่งสถานีอวกาศนั้นมีสองแบบ ที่พี่และน้องๆอยู่ตอนนี้ก็คือ สถานีอวกาศภาคพื้นดิน ที่มีไว้ให้มนุษย์ทำงานวิจัยและทดลองบนโลก แต่สถานีอวกาศอีกแบบก็คือ สถานีอวกาศที่อยู่นอกโลก โดยจะเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรรอบโลก เพื่อให้มนุษย์ใช้เป็นที่พักและทำงานวิจัยทดลองต่างๆนอกโลก หรือบางทีก็ใช้เป็นที่พักระหว่างทางของนักบินอวกาศที่เดินทางไปยังอวกาศอีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ ทั้งได้ความรู้มากมาย พร้อมกับได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานีอวกาศภาคพื้นดินด้วย สนุกมากเลยครับพี่นักวิทยาศาสตร์ น้องๆเองก็เหมือนกันใช่ไหมครับ คราวหน้าถ้ามีเรื่องสงสัยอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศ คงต้องให้พี่นักวิทยาศาสตร์ช่วยอธิบายให้ฟังอีกได้ไหมครับ ได้เสมอเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่พี่นักวิทยาศาสตร์พาทัวร์สถานีอวกาศภาคพื้นดินไปแล้ว สนุกใช่ไหมครับ ตอนนี้น้องๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความเข้าใจจากความรู้ที่ได้มากันแล้วใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเจลลี่จอมหิว ถ้าพร้อมแล้วน้องๆไปสนุกกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมสนุกกันไปแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาสรุปความรู้ที่ได้มาหรือยังครับ สรุป ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนั้น มีทั้งด้านการสื่อสารที่ทำให้การสื่อสารในปัจจุบันทำได้อย่างรวดเร็ว ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนี้เองที่ทำให้มนุษย์สามารถสร้างอุปกรณ์ทันสมัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์ เพื่อสำหรับศึกษาดวงดาว และต่อมายังสามารถสร้างจรวดเพื่อส่งดาวเทียมและยานอวกาศออกไปสู่อวกาศ เทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อสำรวจสิ่งต่างๆบนโลกและนอกโลกมีดังนี้ กล้องโทรทัศน์ ดาวเทียม จรวด กระสวยอวกาศ ยานอวกาศ และสถานีอวกาศ เป็นต้น สถานีอวกาศจะเป็นยานอวกาศขนาดใหญ่ที่โคจรรอบโลก เพื่อให้มนุษย์ใช้เป็นที่พักและทำงานวิจัยทดลองต่างๆนอกโลก หรือบางทีก็ใช้เป็นที่พักระหว่างทางของนักบินอวกาศที่เดินทางไปยังอวกาศ ดาวเทียมนั้นเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วส่งไปโคจรรอบโลก โดยอาศัยแรงดึงดูดของโลก ส่งผลให้สามารถโคจรรอบโลกได้ในลักษณะเดียวกันกับที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เพื่อใช้ในทางการทหาร การสื่อสาร การรายงานสภาพอากาศ ผู้ที่พัฒนากล้องโทรทัศน์และนำมาใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้าคนแรกก็คือ กาลิเลโอ กาลิเลอี กล้องโทรทัศน์อวกาศที่อยู่นอกโลก กล้องนี้มีชื่อว่า กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล โดยเป็นกล้องโทรทัศน์ที่โคจรในวงโคจรของโลก ซึ่งกล้องจะถูกควบคุมการทำงานบนพื้นโลก และส่งข้อมูลกลับมาที่ศูนย์ควบคุม เพื่อศึกษารายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าได้กว้างไกลกว่าเดิม เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศไปแล้ว น้องๆสนุกกันไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ